พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม ราคาหุ้นเคลื่อนไหวไซด์เวย์มานาน จนกระทั่งประกาศผลประกอบการงบการเงินในไตรมาสที่ 2 ราคาหุ้นกลับมามีความหวังอีกครั้ง ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดที่ 3.74 บาท และแตะขึ้นไปถึง 3.80 บาท บวกไปประมาณ 1.6% ขณะที่มูลค่าการซื้อขายในเช้าวันนี้ราว 50 ล้านบาท เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า WHA ประกอบธุรกิจให้บริการคลังสินค้า และเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเหมราช ด้านปัจจัยพื้นฐานงบการเงินของบริษัทที่เพิ่งจะประกาศออกไปในไตรมาสที่ 2 ทำกำไรได้ถึง 226 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ทำได้เพียง 28 ล้านบาท หลังโกยรายได้จากการขายสินทรัพย์ของเหมราชไปได้ถึง 374 ล้านบาท แต่หากเข้าไปดูงบการเงินเฉพาะกิจการบริษัทกลับขาดทุนถึง 251 ล้านบาท โดยปัญหาสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการขยายกิจการให้โตขึ้น นั่นก็คือปัญหาหนี้ โดยหนี้เกิดจากการขยายกิจการอย่างรวดเร็ว แต่ WHA ก็มีแผนการรองรับไว้แล้ว ซึ่งถ้าสามารถปลดหนี้ได้เร็ว บริษัทก็อาจจะมีกำไรโตแบบก้าวกระโดด ถึงแม้ว่าจะไม่มีกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ก้อนใหญ่อีกก็ตาม เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก MayBank KimEng จรูญพันธ์วัฒนวงศ์แนะทยอยซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว โดยมองเป้าราคาของปีนี้ไว้ที่ 5 บาท เนื่องจากมองว่าไตรมาสที่ 3 ผลประกอบการจะโตต่อเนื่อง